สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแชร์วิธีทำขิงดองสามรสแบบกรอบ เปรี้ยวหวานเค็มนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมน้ำดองกันค่ะ เตรียมหม้อนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปครึ่งกิโลกรัม ตามด้วยน้ำส้มสายชูอีกครึ่งกิโลกรัมค่ะ จากนั้นเราก็ใส่เกลือป่นลงไป 2 ช้อนชา แล้วก็นำหม้อขึ้นตั้งเตาได้เลยค่ะ เราก็เปิดแก๊สใช้ไฟปานกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมด แล้วก็เคี่ยวต่อไปจนกระทั่งน้ำเชื่อมหรือน้ำดองของเรามีลักษณะใสนะคะ ใช้เวลาเคี่ยวประมาณ 5 นาทีค่ะ พอน้ำดองของเรามีลักษณะใสแบบนี้แล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นสนิทนะคะ ระหว่างที่รอน้ำดองเย็นสนิทนะคะ เราก็มาเตรียมขิงกันค่ะ วันนี้ใช้เป็นขิงอ่อนนะคะ น้ำหนักรวม 1 กิโลกรัม ให้เรานำขิงไปปอกเปลือกล้างทำความสะอาด แล้วก็แบ่งเป็นหัวๆนะคะ แล้วก็นำขิงมาบั้งเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ บั้งไม่ให้ขาดค่ะ เราก็บั้งขิงไปทั้ง2ด้านเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ 2 ด้านนะคะ หลังจากที่เราเตรียมขิงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำขิงใส่โหลหรือใส่กล่องนะคะ แล้วก็นำน้ำดองที่เย็นสนิทดีแล้วเทลงไปค่ะ แล้วก็นำถุงพลาสติกใส่น้ำสะอาด แล้วก็มัดถุงให้แน่นนะคะ วางทับลงไปเพื่อไม่ให้ขิงลอยขึ้นมาด้านบนค่ะ ให้ขิงเขาจมลงไปในน้ำดองนะคะ ปิดฝาให้สนิทแล้วก็ดองทิ้งไว้ 3 วันค่ะ เดี๋ยวพอครบเวลา 3 วันแล้วเรามาดูกันอีกทีค่ะ และตอนนี้เราก็ดองขิงไปครบ 3 วันแล้วนะคะ สีของน้ำดองก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันค่ะ ลองชิมสักชิ้นดูนะคะ รสชาติของขิงก็จะกรอบๆนะคะ เปรี้ยวหวานกำลังดีเลยค่ะ ทีนี้เราก็มาดูชิ้นใหญ่กันนะคะ ว่าสีของขิงจะเปลี่ยนไหมนะคะ นี่ค่ะ สีของขิงก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆแบบนี้นะคะ เนื้อของขิงก็จะกรอบค่ะ ถ้าเราทำตามสูตรและขั้นตอนตามคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะได้ขิงดองที่มีรสชาติกรอบ เปรี้ยวหวานเค็มกำลังดีเลยค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม และกดไลค์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ